พี่ชานะคะ
เปล่า ฉันไม่ได้เล็งใครทั้งนั้น ไอ้ที่ฉันมาพูดเนี่ย ฉันพูดในฐานะเป็นน้าแก และอีกอย่างเนี่ย ฉันไม่อยากให้ใครมาดูถูกบริษัทเพราะการกระทำมักง่ายของแกได้ยินไหม
ทำไมต้องโกรธขนาดนั้นเนี่ย
พ่อขอให้หนูโชคดี ตั้งใจทำให้เต็มที่แล้วหนูจะประสบความสำเร็จ
ขอบคุณค่ะพ่อ
ไม่อยากจะรู้นะคะว่าพุทธพิชาเป็นลูกของคุณโกศล
ผมต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับคุณลีที่ไม่ได้บอก เพราะผมเกรงว่าจะทำให้คุณลีลำบากใจครับ
ไม่ลำบากใจหรอกค่ะ เพราะฉันไม่ได้พาพุทธพิชาเข้ามาและฉันก็ไม่เคยเห็นใบสมัครพุทธพิชาด้วย ขอตัวก่อนนะคะ
เป็นอะไรไปอะพุทธ
เปล่าค่ะ
ยายคุณลีใช่ไหม แกไปแคร์มันพูดทำไม
แพ้สิคะ เพราะพุทธรู้ความจริงแล้วว่าพุทธเข้ารอบมาได้ยังไง
แต่พี่ว่าพุทธคิดมากเลยนะ ในเมื่อพุทธมีโอกาสผ่านเข้ารอบมาถึงขนาดนี้แล้ว สิ่งที่พุทธต้องทำ นั่นคือต้องพยายามให้ดีที่สุด ก็คือคว้ารางวัลมาให้ได้ ทุกคนเขาเอาใจช่วยพุทธอยู่รู้ไหม
และที่สำคัญนะ เพื่อแม่สุดที่รักของแก
ค่ะ พุทธจะทำให้ได้
งั้นกลับเข้าไปข้างในนะ โตมอน แกแน่ใจนะ ว่าคืนนี้ รางวัลจะเป็นของคุณ
แน่ใจสิวะ ไอ้บุรินทร์รับปากฉันแล้วแกไม่ต้องห่วง
ห่วงสิวะ เพราะฉันคิดว่าคนที่ผ่านเข้ารอบมาในคืนนี้ มันก็มีความสามารถทั้งนั้นนะ แต่ถ้าเกิดพุทธทำไม่ได้จริงๆเนี่ย บางที
ไม่ต้องห่วงหรอก
พร้อมนะครับ 5 4 3 2
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชม และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ เข้าสู่การประกวดร้องเพลงที่จะค้นหาดาวดวงใหม่ของเวทีเสียงเพลงเสียงทองครับ และวันนี้ครับ ทางคณะกรรมการนะครับได้มีการคัดเลือกนะครับจนได้ผู้เข้าประกวดร้องเพลงเนี่ยที่มีเสียงอันไพเราะเพราะพริ้งและเป็นเอกลักษณ์ด้วยจำนวนทั้งหมด10ท่านด้วยกันนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาตอนนี้ เราจะพาทุกคนนะครับไปพบกับผู้เข้าประกวดหมายเลข6คุณกังวานเกรียงไกรในผลงานเพลงเข้าประกวดที่มีชื่อว่าอย่าใจคนจนครับ
ฉันเป็นห่วงพี่เพชรจังเลยอ่ะกลัวจะตื่นเวทีแต่ร้องผิดร้องถูกแย่เลย
พี่ก็เหมือนกัน ป่านนี้มันแต่งตัวเรียบร้อยหรือเปล่าผมไม่รู้
นั่นสิ
นี่ เดี๋ยวฉันว่านะ เราไปดูกันไหม
ไอ้ดำ ห่วงไอ้เพชรเหมือนกันเลยเองอ่ะ ฮะ เปล่า
เปล่าแล้วจะไปดูพี่เพชรทำไมพี่ดำ
ก็เดี๋ยวก่อนกลัวมัน ทำขายหน้า
เหรอ
อย่าลืมสิว่า มันเป็นตัวแทนวินเทพบุตรของเรานะ
นี่อย่ามาทำเป็นปากแข็งเลยจริงๆแล้วแกก็ห่วงมันใช่ไหมล่ะ เอ๊ะ หรือว่าพี่ดำเป็นกิ๊กกับพี่เพชร
เฮ้ยโอ้โห มาไม้ไหนเนี่ยน้องโบตั้งแต่เกิดมาเนี่ยพี่ก็มีน้องโบในคนเดียวในหัวใจนะ
ดาว ไปครับเราไปเงียบๆป่านนี้ถึงหลังเวทีแล้ว
เดี๋ยวกลับมาเลย
ดูพี่เพชรเปิดนี่นะอย่าส่งสารไอ้พวกนี้ไปด้วยได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวก่อนน้องโบอย่าลืมนะ
ว่า
เป็นต้นเสียงเชียร์ไอ้เพชรมานะ
จัดให้ นี่ฉันว่านะพี่ดำก็ต้องเป็นห่วงพี่เพชรเหมือนกันแหละ
นี่จริงๆแล้วนะพวกแกก็รักกันทุกคนนั่นแหละแต่ที่ไม่แสดงออกนะเพราะมันเขิน จริงไหมล่ะหนูนะแมว
ไม่กล้าแสดงออกใช่ไหม
ทำนองนั้นแหละ
แต่โบตันกล้าแสดงออกนะโบตันอยู่นี่ เอาอีกแล้วนางโบตัน ขายเยอะจริงๆเลยแกโคตรหน่อยก็ไม่ได้สวยขนาดนี้ไม่ให้นั่งนิ่งๆจ้าสวยจ้าสวยจ้า
ฉันเบื่อที่คอกนี่จริง ยิ่งรู้ว่าคุณลีจะเล็งว่ามันจะได้รางวัล ไม่อยากตกรอบ
ฉันก็อยากให้มันตกรอบเหมือนกัน
เอาให้ได้ที่โหลเลยนะเว้ย
โอเคหล่อแล้วค่ะ มีความมั่นใจหรือยังคะตอนนี้ ครับ มีความมั่นใจแล้วเดี๋ยวขึ้นไปสู้ๆเต็มที่ ขอบคุณครับค่ะไม่เป็นไรค่ะขอให้โชคดีนะคะ คนต่อไปค่ะ อุ้ยหนุ่มเกาเหลา
หล่อแล้ว
อุ้ย
ขอโทษครับพี่เพชร พี่เพชร
เฮ้ย
เอ้าคุณวสิน
ขอโทษนะครับผมไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ไม่ได้ตั้งใจได้ไงคุณ ผมเห็นคุณเจตนาเอาน้ำใส่เพชรเขาอะ
มดหรือเปล่าเนี่ย แหม ทำตัวอย่างกับนางมาร้ายในทีวี
ใครแน่วะคุณ ไปไหนมาไหนเนี่ยต้องมีเพื่อนคอยปกป้องตลอดเวลา
มีแต่พวกหัวคิดต่ำๆเท่านั้นแหละที่คิดแบบนี้ได้
เฮ้ยนี่ อย่าว่ามันเลย มันคงไม่มีใครคบหรอก มันไม่รู้จักคำว่าเพื่อนแท้เว้ย
ผู้หญิงหาเรื่องนี่หว่า
อ้าวใครกันแน่ที่หาเรื่องคนก่อน
ถ้าเป็นฉันเลยทำไม
ไม่เหรอไม่เหรอ
พอนี่พี่สองคนพออยากมีเรื่องฉันขอนะ
เอาละครับ เอาเป็นว่าผมขอโทษแล้วกันนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
อะไรเนี่ยไม่ตั้งใจเหรอ
แล้วชุดจะประกวดทำไงเนี่ยมดขึ้นทำไง
พี่ดิน ก็เขาบอกแล้วไงว่าเขาไม่ได้ตั้งใจอ่ะเขาก็ขอโทษแล้วด้วย
ไม่เป็นไร คุณก็คงไม่ได้ตั้งใจ
เข้าใจอย่างนั้นได้ก็ดี
ดีนะ ที่เพื่อนฉันขอไว้ ทำไมงั้นก็
ตาย
ไม่เป็นไรครับ ขอตัวก่อนนะครับ
พี่เพชร เลอะหมดเลยอ่ะ
นี่เข้าไปถึงข้างในเลย
ไม่เป็นไรนะพี่เพชร